Phantom Pearl สีเขียวเปิดปั๊บแสงแทงตา เจ็ดพันหกร้อย บาท เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นักรานไลน์นะครับวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม ROX ขายยังไม่มีของทองโง่ โอ้โห นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปนะครับผมตีบ่งตีบวกเศษตังที่แล้วได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากอันดับแรกขอกราบขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วมาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเศษตังหลังตู้เย็นมีแผนจะถมเข้าไปอีกนะครับผมยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับผมเด็ดเดียวเข้าไปอีกนะครับผมใช้กันยังไงให้โง่นะครับผมหลังตู้เย็นของผมมันเยอะซะจนผมอยากจะเติมให้มันร้องขอชีวิตนะครับผมวันนี้นะครับอยากจะบอกทุกๆคนว่าผมได้เตรียมมาทั้งหมดนี่ครับผมสุดอลังการทีมตะตอกบอกซูมไปที่ไหนดีมึงเปิดอย่างนี้กูจะเอาอะไรก่อนดีเหรียญครับผมเหรียญมินิจำนวนหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันเอ้ยถูกแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าอันครับผม หลายหลายคนงงนะครับกับค่าเงินของเกมนี้ใช่ไหมครับตกลงมันเท่าไหร่ครับพี่ผมอ่านผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วผมก็ขอบคุณมากที่ทุกคนชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยนะครับผมซึ่งเหรียญมินิเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยจะสามารถเอามาสุ่มของทองได้ครับถูกต้องครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะเจ๊งกันแบบเฮ้ย เป็นลางเราจะใช้เงินกันแบบไม่ให้บานปลายนะครับใช้แบบประหยัดจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดตู้กาชา mini boss นะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งจะใช้เหรียญทั้งหมดเปิดหนึ่งครั้งใช้อยู่ที่หกร้อยเหรียญนะครับหกร้อยเหรียญต่อหนึ่งครั้งเราคิดง่ายๆเลยครับเหรียญละเท่าไหร่ครับพี่เอางี้ดีกว่าเหรียญละเท่าไหร่พี่อธิบายผมดีกว่า กดตรงนี้ครับ ตอนนี้ราคาลงมาพอจะจับต้องได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมซื้ออยู่ที่เหรียญละนี่เลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตีว่า สองพัน เพราะว่าผมต้องกว้านซื้อมาทั้งหมดเพื่อที่จะมาทำคลิปให้กับทุกคนนะครับ ตีง่ายๆว่าเหรียญละ สองพัน แล้วยังไงต่อครับเหรียญละ สองพัน หนึ่งพัน เหรียญนะครับก็ประมาณสองล้านสี่ครับก็เป็นสองล้านสี่นะครับผมประมาณสองล้านสี่อ่ะแล้วไอ้สองล้านสี่พี่นี่มันคิดยังไงครับในแชทผมเห็นเขาถามจริงๆนะว่ามันราคาเท่าไหร่มันอะไรยังไงนะครับผมตอนนี้นะครับผมให้ดู point เหมือน point ติดตัวของผม สองแสน แบบนี้ใช่ไหมครับเราต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้ สองแสน นะครับนี่เราดูง่ายๆเลยตรงนี้ ห้าหมื่น ต่อ สามพัน ครับคิดง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเห็นนะครับผม หนึ่งแสน เพชรเราก็ตีไปเลยประมาณ หกพัน ซึ่งตรงนี้ของผมก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับแล้วที่เราโดนไปก็คือ สองแสน สองแสนสี่หมื่น เพชรครับสิ่งที่วันนี้ที่ผมจะเอามาเปิดนะครับผมอยากจะอธิบายว่ามันแม่งโคตรจะแพงเลยเป็นคลิปวิดีโอที่ผมกดสองคลิกนะครับจะหมดเงินไปคลิกละล้านสองครับผมประมาณหนึ่งคลิกนะครับอันนี้คือหกร้อยเหรียญในเซิร์ฟณเวลานี้นะครับคลิปละล้านสองตีเป็นเงินก็เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น เพชรนะครับตีคร่าวๆก็คือประมาณอ่า เจ็ดพันหกร้อย บาทผมเคยแต่คลิกครั้งละสามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งรอบนี้นะครับผมคลิกครั้งละประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาทครั้งเดียวนะครับผมดูเหงื่อผมดิแม่งไหลเลยอาจจะภาพนานหน่อยนะครับเพราะว่ารอบนี้แม่งมันสุดจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าเศษตังหลังตู้เย็นของพี่อะมันของจริงอะน้องๆอยากจะเป็นหัวใจอะครับเอออยากจะเป็นหัวใจใจต้องถึงนะครับผมมานะครับสิ่งที่ผมอยากได้นะครับต้องบอกเลยว่าของในกล่องนี้มีของจาก mini boss เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Black Pearl นะครับเพิ่ม P Attack หรือแม้แต่กระทั่งเป็น Phantom Pearl อันนี้นะครับผม Talisman อันนี้ที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับก็คือชิ้นนี้นะครับผมถ้าซื้อในตลาดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่จองไว้ก่อนนะชิ้นข้างบนนะครับผมเป็น Talisman มีโอกาสออกที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าได้มาแล้วจะย่อยได้เยอะนะครับผมอ่าอันข้างล่างพูดว่าย่อยก็เป็นลางละ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ในทั้งหมดนี้มีชิ้นที่ผมต้องการเพียงแค่ชิ้นเดียวจะหนักกว่าคนอื่นถ้าคนอื่นมาเปิดเขาอาจจะต้องการชิ้นนี้อ่า เอส พี ดี เขาอาจจะต้องการชิ้นนี้ Dragonfly พีคิเขาอาจจะต้องการ deck ประดับ deck อ่าเขาเลือกได้สามชิ้นแต่เรายังไงก็ต้องออกชิ้นนี้เท่านั้นนะครับผมมันหนักตรงนี้นะครับผมโอเคเรารู้แล้วครับว่าสองชิ้นที่เราอยากได้ก็คือลูกแก้วเขียวนะครับผมแล้วก็ประดับ coating นะครับอันนี้มาจาก coating ทั้งสองตัวเลยซึ่งก็เป็นสองในยี่สิบนะครับพูดง่ายๆก็มีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเราไปดูราคาตลาดกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปตอนนี้นะครับผมปลอกแขน coating เนี่ยอยู่ที่ราคา หกแสน ห้าแสน หนึ่งล้านนะครับราคามันจะขึ้นลงนี่มันจะแล้วแต่เลยว่าเพราะเราต้องประมูลแข่งกันนะครับผมหนึ่งล้านนี่ก็ตก หกหมื่น บาทนะครับประมาณ หกหมื่น บาทอ่ะต่อมานะครับ talisman นะครับ talisman อันนี้นะครับของเรา Phantom Pearl นะครับไข่มุกแบบ Phantom นะครับล่าสุดขายออกไปที่ราคา แปดแสน และมีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้นะครับ แปดแสน ก็ตีเป็นราคาก็น่าจะประมาณก็ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับประมาณ สี่หมื่นหกพัน เออแล้วทำไมกูไม่ไปซื้อเลยดีกว่าเนาะมันไม่ได้อะเด็เศษตังหลังตู้เย็นมันต้องโบ๊ะปะโบ๊ะปะกดไปไปไปรอบนี้มีให้แค่สองไปนะถ้าไม่มาก็คือกูไปแทนโอเคนะอาจจะภาพเยอะหน่อยนะครับผมมาแต่ว่าผมว่าผมพร้อมเลยแหละครับผมมือไวใจสั่นส่วนคนที่จะไม่อยากเติมเต็มราคานะครับผมแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับจากเมื่อกี้ถ้าเราเติม สามหมื่น ก็จะเหลือแค่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน แต่ได้เพชรเท่าเดิมนะครับสะดวกด้วยนะครับปลอดภัยบริการดีนะครับบริการไวด้วยนะครับผมผมบอกเลยกดผ่านลิงก์ของผมได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมมาถึงเวลาแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับผมบอกเลยคลิปนี้ต้องพึ่งของขลังนะครับพึ่งคำว่าราชาพลังจากทุกๆคนด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วย ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับมาหน่อยเถอะ อ่า Phantom Pearl อ่า Gloating Barrett ถึงเวลาที่ทุกๆคนรอคอยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเลยเว้ยบอกเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมกูจ่าย เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วยังมีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มึงทำปุ่มนี้มาทำอะไรวะเนี่ยกูขออนุญาตนะเนี่ยหมุนสิบครั้งเนี่ยใครมันจะไปหมุนกูถามมึงล่าบอสมึงให้วันละสองสามเหรียญใครมันจะไปหมุนรูนี้ หกพัน เหรียญมึงมึนมะเนี่ยเอาออกไปเลยเอาแบบสวยๆเลยแบบหมุนครั้งเดียวแบบเท่ๆแล้วกดให้แบบมี motion เหมือนตัวการ์ตูนกูเข้าไปหมุนก็แก๊กก็แก๊กอะไรนะมาข้าอัญเชิญเจ้า Talisman Phantom Pearl come on please let's go โอ้โห เจ็ดพันหกร้อย บาทกูออกจากบัญชีแล้วไอ้สามมาครับผมผมบอกเลยว่าถ้าได้ใช้ได้ยาวๆยาวๆนะครับยาวยาวๆวอแหวนยาวๆวอแหวนปลานตัวนะผมโอเคตอนนี้ต้องใช้ของขลังทุกแขนงทุกแขนมาเลยนะครับดูครับจ้องมองให้ดีนะครับมันจะมีทริคอยู่เพราะฉะนั้นแล้วจ้องมองให้ดีครับดูนิ้วนะครับมันจะลูบลงไปเรานับเลยครับผมจากที่ดาวหมุนตรงหน้าเรานับไปสิบครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีประกาศขึ้นดึงเลยครับผมปั๊บ เจ็ดพันหกร้อย บาท มาแล้วมาคือมันอยู่หลังอันนี้แหละจะโดนไม่โดนไม่รู้จะโดนได้ไม่ได้ไม่รู้ขอละไป เอ้ย แม่งไม่ออกทันทีมึงไม่ออกเป็น talisman ไว้ซัดแหวนลดไล่หกสิบแล้วก็อ่าโจมตีกายภาพหกสิบซึ่งผมไม่ได้ใช้ครับมันเป็นของสายสาย blacksmith สายอะไรที่ต้องใช้ไล่ในการโจมตีด้วยนะครับผมเรายังมีได้ต่อชีวิตถ้าได้ talisman นะผมจะย่อยได้เยอะกว่านี้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยครับเราได้อันนี้มานะมันจะย่อยได้น้อยมากเลยครับผมโอเคครับผมเราสามารถเอาไปย่อยได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะได้กี่เหรียญโอ้ได้มาแค่สอง องร้อยสี่สิบเหรียญขาดทุนไปเกินครึ่งนะครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งมันหกร้อย ร้อยเราไปย่อยกลับมาได้สองร้อยสี่สิบเหรียญถ้าได้ talisman น่ะยังโอเคอยู่ครับแต่ถ้าได้อันเนี้ยแม่งเจ็บหนักเจ็บหนักสุดๆเลยครับผมปะแต่ไม่เป็นไรครับผมถึงไหนถึงกันเอออยากเป็นหัวจ่ายใจต้องถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มันจะออกขอให้ออก talisman เถอะนะผมมาต่อเนื่องผมเตรียมมาพันร้อยนะครับผมถ้าได้ talisman เราได้ต่อชีวิตนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ talisman หรือว่าเราพลาดจริงๆก็ขอให้พลาดเป็น talisman นะครับเราจะได้หมุนอีกรอบแต่ถ้าเราแตกเลยก็คือจบนะครับหมดเลยหมื่นกว่าบาทที่เราลงทุนไปเจ๊งแบบเจ๊งแบบชาชาเจ๊งแบบพูดเบาๆก็เจ็บแบบว่าเจ๊งใช่ปะเจ๊ง เชื่อมันในสูตรเปิดที่เผลอเหมือนเดิมแล้วก็ลุ้นลงมาเลยไอ้น้องชายเออสูตรกูเว้ยไม่ว่ากี่บาทกูก็กล้าเปิดทีเผลอหมดเลยเว้ยเออต่อให้มันจะราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเปิดทีเผลอนี่มันดีที่สุดแล้วเว้ย แต่ถ้าไม่ได้ talisman หรือว่าเราพลาดขอให้พลาดเป็น talisman นะครับ แต่ว่าออกมาเป็น talisman เอ็ม เอ็กซ์ Tag สองร้อยสี่สิบครับอ่าแต่ก็ออกมาเป็น talisman ใกล้แล้วตอนนี้คือใกล้สุดๆแล้วใกล้สุดๆแล้วใกล้แล้วใกล้เจ๊งเลยไอ้เหี้ยตอนนี้ใกล้เจ๊งแล้วไปเลยรีบไปอย่างว่องเลยแต่อันนี้แม่งก็น่าสนใจจัดเลยครับผมตรงนี้จะจะดีกว่านะเราจะได้กลับมาห้าร้อยสี่สิบเหรียญเลยนะครับตรงนี้ถือว่าได้ต่อชีวิตนะครับได้ต่อชีวิตห้าร้อยสี่สิบเหรียญไปจัดไป Black Pearl โอ้มันได้ยินแล้วครับว่าต้องเป็น talisman นะครับผมตอนนี้ตัวเกมเริ่มตอบรับเราแล้วนะครับเกมเริ่มจะเลือกเราแล้วครับผมเออถึงเวลาที่เกมต้องเลือกกูบ้างแล้วกูทำแบบเนี้ย จะมีสักกี่คนที่รักขนาดนี้ปะฮะฮะสำหรับแล็กนาล็อกกูบอกเลยว่าสูตรทีเผลอกูช่วยได้ตลอดเลยเว้ยทีเผลอทำสองทีติดไป เออมันต้องอย่างนั้นอย่าไปลีลา ลีลาถ้าจะบ้องเคยจะดูแต่เทวดาถ้าจะบ้อง Phantom Pearl สีเขียวเปิดปั๊บแฝงแทงตาเป็นลูกกลมๆสีเขียวเขียวเป็น talisman ลดไล่สองร้อยสี่สิบแวววับแสงระยิบระยับระยิบระยับ ไป Phantom Pearl สีเขียว แสงระยิบระยับระยิบระยับ ระยับระยับ กูว่าแล้วเฮียเปิดทีเผลอเฮียอะไรของมึงเนี่ยแม่งเลอะเทอะสัสๆอยากลองยังไม่รวมตีบวกเลยมันแค่บวกสี่ต้องบวกแปดบวกเก้าใบกันบวกใบกันแตกออฟแมวอันนี้กูเพิ่งสตาร์ทมึงเอาตังกูขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยถ้าดวงไม่ดีก็สนับสนุนหน่อยป่ะเข้าได้เลยครับสปอนเซอร์เข้ามาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าติดต่อหลังไมค์เลยครับnaklasจัดแบบยาวๆเลยขออนุญาตเลยนะครับผมจัดมาเลยรายเดือนนะครับบอกเลยเดี๋ยวสนับสนุนนะผมว่าจัดให้ชุดใหญ่เลยเออจะเล่นทั้งวันทั้งคืนเอาไม่ต้องปิดคอมให้คอมมันระเบิดเลยโอ้มเออดีอะย่อยได้กลับมาสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญครับผมไป ถ้ากูไปประมูลกูได้คืนมาแล้วแต่ตอนนี้คือกูห้าวไงเข้าใจคำว่ากูห้าวไหมเออกูห้าวไงเออกูห้าวไงนี่เทพเจ้ากาชาเนี่ยกูเป็นราชาไงหกร้อยเหรียญครับตอนนี้มีสี่ร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับต้องเข้าเนื้อแล้วล่ะนะครับผมมี point เหลืออยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับน่าจะต้องเข้าเนื้อละ โอ้โหสามหมื่นเพชรสามหมื่นเพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญ ประมาณ สองพัน บาทนะครับผมโอ้โหเหรียญเด้งรัวๆเลย ขอเถอะนะครับครั้งนี้อาจจะหมดแล้วนะครับกูอาจจะเกลี้ยงแล้วเว้ยกูเข้าเนื้อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมึงอย่าให้กูทำหนึ่ง อี พี ละแบบนี้เลยเว้ยมึงลองคิดภาพดูเว้ยกูเป็นเด็กน้อยตาดำๆอ่ะมึงคิดว่ามันบานปลายไหมฮะกับการสานฝันวัยเด็กอ่ะคือกูต้องมาแบบครั้งละ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยมึงอ่ะเออแล้วเมื่อไหร่ล่ะมึงจะให้กูทำเป็นซีรีส์เลยเหรอสุ่มสิบครั้งจนกว่าจะครบตัวเนี่ยเนาะโอ้ยเกรงใจกูด้วยกูอาจจะไม่ใช่หัวจ่ายก็ได้กูรู้ให้กูหน่อยกูอยากจะลองเป็น นะมาจัดไปครับผมหกร้อยเหรียญนะครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับขออนุญาตพูดอีกทีเลยแล้วกันสิ่งที่ผมอยากจะได้นะครับผม Pental Pearl และนะครับผม Ghosting ไป please ลดไล่ กำไรโกด ลูกแก้วเขียวโกดไปครับส่งแรงใจให้ผมด้วยรออาราชออาชา ไป ชัดเลย ชัดเลย accessory ด้วยและไม่ใช่ talisman ด้วยและอันนี้แม่งโคตรกากเลยมิโดรุแม่งเพิ่ง drop มาเนี่ย ชัดเลย หมดแรงเลยว่ะ หมดแรงเดินเลยว่ะผมว่าทุกคนอยากจะให้ผมเสียอีกสักอีกสักรอบใช่ไหมผมรู้สานฝันไหมอีกสักหนึ่งดอกคลิปวิดีโอนี้จบแค่นี้ไม่ได้คือคำว่าบานปลายอ่ะมันคือเศษตังหลังตู้เย็นอยู่แล้วกูจะสต็อกไว้ไว้ทำของอีกหมื่นกว่าบาทผมแค่จำลองว่าถ้าผมเป็นทุกคนน่ะผมคงอยากดูอีกสักดอกอ่ะให้มันถึงใจเลยอ่ะแล้วผมจะไม่งอแงอ่ะผมมั่นใจว่าทุกคนอยากจะบอกผมอย่างนั้นใช่ไหมขออีกสักดอกอะพี่ผมจะไม่งอแงเลยโหได้เว้ยจัดให้ใจใจกันไปให้มันรู้เลยว่าเศษตังหลังตู้เย็นอ่ะมันตู้เย็นกูมันใหญ่แค่ไหนให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปให้มันสมกับเป็น naklas สองร้อยเจ็ดสิบเราขาดอีกสามร้อยสามสิบตอนนี้เรามีหนึ่งแสนกว่า point หกหมื่นโอ้โห เชี่ยหกหมื่นกูไปประมูลดีกว่ากูบอกตรงแล้วไม่มีทีท่าว่าจะจบลงด้วยหกหมื่นมึงคิดง่ายๆเลยนะเว้ยเฮียกูจะไม่สต็อก point เว้ยเมื่อไหร่ที่กูทำคลิปนะเว้ยกูจะไม่สต็อก point ตรงนี้อีกแล้วจำไว้เลยอ่า โอ้มือสั่นเลยครับผมแบบ อ่า คลิปวิดีโอนี้เอาง่ายๆเลยเกิน สองหมื่น บาทนะครับเกิน สองหมื่น บาทแน่นอนแล้วตอนนี้นะครับทุกๆอย่างคือมันเกิน สองหมื่น บาทแล้วคลิปวิดีโอนี้ ไม่รู้จะสงสารหรือสะใจดี มาขอเถอะนะครั้งนี้ท้ายแล้วหมดแล้วหมดนี้กูก็ไม่มีอะไรให้มึงมึงจะไม่ให้กูกูก็ไม่มีอะไรให้มึงแล้วเว้ยคือเข้าใจปะถ้ากลัวเพชรสี่แสนเนี่ยไปลงอ่ะเผลอๆกูได้แล้วเว้ยเพราะมันขายกันห้าแสนแต่ดู คำราม ไป please ไป ขออนุญาตนะผมจะขอเป็นใช้หน้าผากอันสวยงามของผมเป็นการเปิด อย่างน้อยผมก็ได้จำเข้าไปในกะโหลกของผมเนี่ยว่ามึงอย่าทำอย่างนี้อีกกูรู้ว่ามันต้องเดือดแต่มึงอย่าทำอย่างนี้อีก จำเข้าไปในกะโหลกน้อยๆเลยนะ เอ๊ะ จำไหม โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ขออะไรมากถ้าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชื่นชอบนะครับผมอยากให้มันเป็นแบบ ไม่อยากให้ผมทิ้งซีรีส์เศษตังหลังตู้เย็นตอกย้ำนะครับ สี่ถึงห้า ปีนี้ที่เราอยู่กับซีรีส์นี้มานะครับแล้วมันมาในซีซั่นสองเนี่ยอยากจะให้มันสนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอยากจะให้มัน รบกวนนะคลิปวิดีโอนี้ผมว่านะครับ หกพัน ไลค์ไม่เกินใจเพราะว่าคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ สี่พัน ไลค์ทุกคนทำกันถึงแบบรวดเร็วมากคลิปวิดีโอนี้นะครับ หกพัน ไลค์ไม่เกินใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ โอ้โหแล้วคุณดูที่ผมได้เนี่ย ในตลาดเนี่ย แสนเดียวนะครับแล้วมีทีท่าว่าจะลดลงไปอีกเรื่อยๆด้วยนะครับผมผมเสียไปสี่เกือบห้าเกมดี very good เจ๋งๆขอให้เจริญเจริญพบเจอแต่ความเจริญนะครับก้าวหน้า ไปข้างหน้าแบบโชติช่วงชัชวาลใช้เงินยังไงให้มันบานปลายนี่แหละของจริงไม่ต้องวางแผนการเงิน